ในรายการสิงห์ไทยช่องมิกมูวีนะครับ
ขอบคุณพี่โมนะคะ สิ้นเสียง ปีกลอง
โดยเลธาราครับเป็นผู้ติดต่อมาถ่ายทำนะครับ
กล่าว
รายการสิงห์ไทยครับ
นางเอกดวงเก้าไม่กล้า กราบหลวงพ่อ พระ รองเจ้าคณะอำเภอหนักจัง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่องจาน พี เอส ไอ เจ็ดสิบสาม และแปดสิบ
กราบหลวงพ่อ
นะครับท่านติดตามชมได้นะครับ
พระ รองเจ้าคณะอำเภอ ท่านไม่ พังเพลอเพลอไพล ญาติโยมแต่ต้องวัดท่าการ้องสุขสันต์ เพราะพระครู สัญญาบัตรชั้นพิเศษ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
แม่ ตาดวงเก้า เฝ้า สังเกต ท่านคง สังเวชรับไว้ ขอบคุณค่ะ ท่านรักการุณเป็นบุญของเรา ท่านรับ ดวงเก้าเป็นลูก ขอบคุณขอบคุณแม่หมวยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ กลับด้านแล้วแม่ทางนี้ทางนี้ เห็นไหมหนูตาดีไหมล่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านรับ ดวงเก้าเป็นลูก ทั้งสอง พ่อบัง
ขอเชิญนางเอกดวง่เก้านะครับดวงเก้าด้านข้างเวทีนะ
เริ มปลุก ให้เรา โซ ยุ ยิ่งใหญ่
ต้องขออภัยบรรดาท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งนะครับนี่
ขอให้ กำเนิดเกิดเป็นกาย
นี่คือกำลังใจครับ
หลวง พ่อบังเลื่อมใส เพิ่มแสง ทั้งสอง ขัดเกลาให้ดวงดาวนั้นแกล่ง เปล่งสี ฉายแสงสดใส ผู้ชมหญิงชาย นานายช่วยเชียร์ มีกว้างไม่เคีย คมขี ดวงดาวคงดังได้พลังที่ดี สามบารมี ข้อใหม่ วัดท ท่าการ้องพี่น้องของเรา หนูขอ กราบเท้า ท่าน โปรดปราณีหนู เชียร์อยู่นานๆส่งเสียง หวานหวานกราบไหว้ ยกมือ วันทาทั่วสารทิศ กราบหมู่มิตร พ่อ แม่ แฟนใหม่เก่า เท่า แก่ ได้โปรดเลี้ยวแล อย่าไล่ ยกมือขึ้นทาบกราบเท้า เชียร์ให้ชื่อ ดวงดาว ก้องไกล
ขอบพระคุณท่านผู้เกียรตินะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือพลังความเมตตาครับ
ขอบคุณมากนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะหลวงพ่อเบิ้ม